ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันใน Terraria กันนะครับเรามาดูซิว่าไอ้โง่ number one number two แล้วก็ number three จะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะฮะ เริ่มต้นตอนแรกก็ต้องสร้างตัวละครกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอ่อคิดชื่อตัวละคร
Hardcore hardcore hardcore
hardcore บ้านคุณสิครับ อ่ะเริ่มต้นมานะอย่างแรกต้องทำก็ตัดไม้กันเลยครับผมคุณผู้ชมแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย
เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ
ให้กูช่วยไหมเพื่อน เป็นอะไรดูพี่ไว้ไอ้น้องจดจำและนำไปใช้เข้าใจตอนนี้เราจะสำรวจหาทำเลพื้นที่ในการสร้างบ้านกันนะอ้าวเดินไปเดินมามาเจอต้นไม้ใหญ่เฉยเลยเปิดเลยโอ้โหที่ปีนนะตอนนี้ผมคิดที่จะลงไปสำรวจข้างล่างดูนะเผื่อว่ามันจะมีกล่องหลงเหลืออยู่หรือเปล่าก็เลยไต่ลงมาข้างล่างอ้าวแล้วปรากฏว่ามีกล่องอยู่จริงๆด้วยนะผมเลยเปิดขึ้นมาและเจอเป็นบุมแมลงครับผมตอนนี้เราได้อาวุธประจำกายมาหนึ่งตำแหน่งแล้วนะฮะแน่นอนนะฮะว่าฝั่งซ้ายของเราเป็นทะเลทรายซึ่งผมไม่อยากจะเสี่ยงชีวิตผมเลยวับกลับมาก่อนนะฮะในตอนนี้นะฮะผมต้องการเจลเป็นอย่างมากจึงต้องไล่ฆ่าสลามแต่วิ่งไปวิ่งมานะผมโดนดอกแดนดิไลออนฆ่าตายชีวิตมันเศร้าดอกแดนดิไลออนตีตาย
มาตีต่อเลย
<laughs> หมดเวลาดราม่านะฮะเพราะตอนนี้ใกล้จะหมดวันแรกแล้วจึงต้องรีบสร้างบ้านก่อนที่ซอมบี้จะบุกมานะครับผมและนี่คือสภาพบรรยากาศของวันแรกนะฮะ โคตรชิล เริ่มต้นวันที่สองนะฮะผมตัดสินใจที่จะกลับมาที่ทะเลทรายครั้งหนึ่งครับผมแล้วผมก็ได้เจอมันเจ้าเหยี่ยวตัวนั้นผมจึงทำการท้าสู้กับมันโดยการดวลแบบโปเกมอนครับผมไปเลยวีน็อก และผลที่ออกมาก็คือวีน็อกของผมนั้นตบมันแบบสบายๆเลยครับ Easy เดินผ่านทะเลทรายมาสักพักผมก็เจอถ้ำแล้วก็ลงมาสำรวจกับเพื่อนของผมและขณะที่ผมกำลังสำรวจถ้ำอยู่นั้น เอ็น พี ซี ขายระเบิดก็ได้มาถึงบ้านผมแล้วขณะที่ผมลงมาในถ้ำนั้นผมก็เจอรางรถไฟและคิดว่าจะนั่งดูเท่านั้นเองผมก็เจอเด็กแว้นซอยสองขับนั่น
ไอ้พวกเด็กไม่มีสัมมาคารวะ
เด็กแว้นซอยสองแล่นอย่างไว และเมื่อผมลงมาลึกเรื่อยๆนั้นผมก็ได้เจอกับสิ่งนี้ฮะมันเป็นกล่องซึ่งมีกับดักเต็มไปหมด นั่นแหละฮะผมจึงบอกเพื่อนว่าเรามาเคลียร์แท็บกันก่อนแล้วค่อยเปิดกล่องดีกว่าแต่อยู่ดีๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น
อ้าวแตกคู่เลยใช่เหรอ
เราแตกพ่าย แต่สุดท้ายเราก็เดินกลับมาแล้วก็เปิดกล่องนี้อยู่ดีก็ไม่ได้แย่อย่างน้อยเราก็ได้รองเท้ามาใส่นะฮะเมื่อผมเดินมาต่ออีกหน่อยก็ได้เจอกับสิ่งนี้ครับผมไบโอมเห็ดสีน้ำเงินนั่นเองยูฮูและมันมีประโยชน์อะไรเออ มันมันทำอะไรได้มันไม่มีอะไรพอผมลงมาได้ระยะหนึ่งก็เจอกล่องกับผมแล้วก็เจอหัวใจแดงด้วยหนึ่ง อี เอ ว้าวแต่ทันใดนั้นเองครับผมแบทแมนก็เข้ามาโจมตีผมอย่างรุนแรงจนทำผมตายทีเดียว พอผมกลับมาเกิดใหม่ที่บ้านนั้นผมก็สังเกตว่าของในตัวผมนั้นโคตรรกเลยผมจึงตัดสินใจจะสร้างคลังเก็บของและท้ายที่สุดแล้วหน้าตาของมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะดูดีมีสกุลระหว่างที่รอค่ำคืนที่สองหมดลงนั้นผมจึงตัดสินใจว่าจะไปหาเกาะลอยฟ้าดูสักหน่อยเผื่อได้ของดีมาไว้ประดับบารมีผมจึงกระดกยากาลาวิตตี้ไปหมดขวดแล้วก็บินขึ้นไปเงี้ยวพอบินมาได้สักพักผมได้พบกับทะเลสาบลอยฟ้าซึ่งที่นี่นั้นไม่มีอะไรเลยแล้วผมจะมาทำไมผมบินต่อมาทางขวานิดหน่อยก็ได้พบกับเกาะลอยฟ้าซึ่งที่นั่นนั้นผมได้พบกับลูกโป่งโดเรมอนซึ่งทำให้ผมสามารถโดดได้สูงขึ้นในตอนที่ยาของผมนั้นใกล้จะหมดผมก็ได้เจอกับเกาะลอยฟ้าอีกที่หนึ่งซึ่งผมได้เข้าไปสำรวจแล้วก็ได้พบกับสิ่งนี้ใช่ครับผมมันคือปีกโอ้พระเจ้า แน่นอนครับผมผมเกิดความสงสัยจึงเข้าไปเช็คในวิกิดูว่าปีกนี้มันมีจริงหรือไม่ และแน่นอนครับว่ามันเป็นปีกก่อน hard mode นั่นเอง แต่สิ่งที่มันทำให้ผมปวดหัวคือไอ้ปีกเวรที่นั้นบินได้ไม่ถึงวิเลยคุณผู้ชม
บุญมีแต่กำบัง
แต่อย่างน้อยนะตอนนี้นั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่อง fall damage อีกต่อไป ขณะที่ผมกำลังขุดแร่อยู่นั้นน้ำที่ผมเหยียบอยู่ก็กลายเป็นสีแดง เอาเฮ้ยใครเมนแตกพร้อมกับคำใต้หน้าจอว่า Blood Moon is rising โดยความที่ว่าผมรักเพื่อนผมจึงรีบกลับบ้านเพื่อจะไปช่วยเพื่อนผม แต่ปรากฏว่าซอมบี้แม่งดัก spawn peek ผมจนแตก ตอนนี้นั้นผมต้องการอาวุธเป็นอย่างมากจึงลงไปขุด demon orb ที่เมืองคอรับครับผม แต่ขุดไปขุดมามันเพลินขุดจนบอสแม่งเกิดออกมาเฉยเลยฮะ รอแล้วครับคุณผู้ชม warp กลับบ้านกันเลยทีเดียว ตอนนี้เนี่ยตัวผมนั้นเหลือยา gravity อยู่คนนึงผมจึงคิดที่จะขึ้นไปสำรวจเกาะลอยฟ้าครั้งหนึ่งครับผม และแน่นอนว่ามันทำให้ผมไม่ผิดหวังเลยทีเดียว ผมเจอกับดาบดาวดาว Star Fury ครับผม oh my god ผมโดดมาทางซ้ายเรื่อยนะฮะจนมาเจอกับ jungle ครับผม โอ้โห ต้องลงไปสำรวจหน่อยซะแล้ว พอเดินลงมาสักพักนะครับผมผมก็เจอกับรังผึ้งอุ๊ยดาบดาวเกือบตีแตก พอผมเดินต่อมาสักพักนะครับผมก็เจอกับหัวใจแดงครับผมโอ้โหขอใจเธอแลกเทอร์โบ และในตอนนี้นั้น slime ตกมาจากท้องฟ้าครับผมทำให้ผมต้องรีบกลับบ้านไปช่วยเพื่อนผมก่อน เมื่อผมกลับมาถึงบ้านนั้นผมก็พบว่าบ้านผมนั้นถูก slime ยึดครองไปหมดแล้ว ผมยังซื้อระเบิดจากตัว เอ็น พี ซี ขายระเบิดมาปาครับผม เพื่อทำให้การเคลียร์ slime นั้นเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้น แต่ผมกลับปาใส่ตัวเองจนตายห่า
พวกออมสิน ไอ้โง่
ทำโปรเจกต์นี้ดีไหมเนี่ย พอผ่านไปสักพักนะครับบอส slime ก็เกิดขึ้นมาที่นี้และถึงหน้าที่ของเรานะในการตีบอส slime กัน ตอนนี้บอส slime นั้นเหลือเลือดเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับผมและมันดูเหมือนว่ามันจะอ่อนแรงลงนะฮะทันใดนั้นเอง ปีกกูหมดแรงไอ้ และแล้วเราก็แตกพ่ายครับผม และตอนนี้ครับผมผมได้ลงมาสำรวจ jungle อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะมาหาลาวานั่นเองครับผม ผม warp กลับบ้านมาครับผมแล้วครับโยโย่เมซอนในตอนนี้ครับผมกับเพื่อนเตรียมการที่จะสู้กับบอสลูกตาครับผมผมจึงซื้อกระสุน stack ไว้เยอะๆแต่ทันใดนั้นเองฮะ มือผมก็ไปกดที่เรียกบอสเฉยเลย และตอนนี้ครับผมเกิดการสู้กันระหว่างผมและบอสลูกตาฮะ โดยรวมแล้วนะมันไม่มีอะไรเลยครับผมก็แค่จุกไปแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆฮะ แต่พอผ่านไปสักพักเท่านั้นแหละครับบอสมันสแวกครับผมบอสแม่งหมุนตัว <laughs> ความชิบหายมาเยือนแล้วครับคุณผู้ชม
เอาไปลอยเพแล้ว เอา
ก็ยัง easy อยู่ บอสตายแล้วครับ วางโทเทมประดับบารมีหน่อย มากับผมเรามาเปิดถุงกันดีกว่า เจ้าไอเทมนี้นั้นจะทำให้เราสามารถ dash ได้หนึ่งทีนะฮะ เข้าสู่วันที่ห้าถึงสิบแล้วนะครับผม ระหว่างที่ผมกำลังเดินเล่นอยู่นั้นอยู่ดีกอบบินมาเฉยเลยฮะ ผมจึง warp กลับบ้านด้วยความเร็วแสง ทำทรงเหมือนจะมาสู้กอบบินนะฮะ แต่สุดท้ายมาแอบอยู่ใต้ดิน ตอนนี้กอบบินไปหมดแล้วนะครับผม ผมจึงไปสร้างบ้านให้กับ เอ็น พี ซี ขายกระสุน เพื่อที่ผมจะได้ซื้อกระสุนในราคาที่ถูกขึ้น แต่ดูไปดูมาเนี่ยทรงบ้านมันหน้าตาคุ้นๆนะฮะ จรวด วันต่อมานะครับผม ตอนนี้ฝูงลีมูรุจำนวนมากนะฮะตกมาจากท้องฟ้าอีกแล้วครับผม นั่นหมายความว่าถึงเวลาล้างแค้น ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเรามากับผมเราเปิดถุงกันดีกว่าเออคือผมไม่มีอะไรที่ต้องการจากบอสตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราตบบอสหนอนกันต่อเลยดีกว่าเจ้าบอสหนอนนี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะเพราะมันเป็นบอสที่ตีค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นผมขอข้ามตอนมันตายแล้วกัน ได้ที่ขุดใหม่มาก็ขุดแร่กันเลยชุดที่ผมกำลังจะทำนี่เป็นชุด Hellstone นะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดที่โหดที่สุดก่อน hard mode เลยครับผมแต่อยู่ดีๆบอสผึ้งแม่งเกิดเฉยเลยครับ แล้วผมก็ได้รู้ว่าเพื่อนผมนั้นไปตีลูกอ่อนมันตายกูก็ตายด้วย ต่อมาครับผมผมได้ทำการ craft รองเท้านะฮะเป็นรองเท้าที่โคตรเฟี้ยวเพราะเวลาคุณเดินไปที่ไหนเนี่ยมันจะมีดอกไม้ขึ้นตามตูดคุณครับผมวันต่อมาครับผมพ่อค้าหาบเล่เกิดนะฮะผมจึงลองไปคุยกับเขาดูครับผมแล้วเขาก็เสนอขายโยโย่กับผมฮะบอกเลยครับผมตอนนี้มีเด็กอยากลองของแล้วหนึ่ง อี เอ นะฮะเด็กดื้อต้องโดนอะไร ที่พึ่งเดียวของเราก็คือบอสพึ่งนะฮะ
ไปดิแต่ของ
โคตรเฟี้ยว
ไปหมดเลยนะโอ้แซดเลยอ่ะ
Hello, hello, ntuuse mu Kampala. Waliwo kyendaba.
ทำไมเรื่องมันรีๆอย่างนั้นเอ้าเด้งอย่างนั้นวะ
โง่ๆไปแทงให้เดี๋ยวไปแทงให้
I'll get you, bitch. What the fuck, bro?
I don't know what I'm doing. Ah, shit, shit, shit,
Love you, kitchen dog.
shit. What the fuck? I don't fucking know.
มันเปิด
มาครับผมเรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่าเจ้าสมุดเวทนั้นทำการปล่อยหัวกะโหลกออกมานะครับพอตีบอสเสร็จแล้วก็ลง dungeon ต่อกันเลยนะฮะเพลงมา หลังจากที่เราไปลง dungeon มานะฮะเราก็ได้รับสิ่งนี้มาครับผมมันเป็นกุญแจ Shadow Key นะฮะบอกเลยว่าสรรพคุณของมันนี่สุดยอดมากเลยครับผมเราสามารถเปิดกล่องสีม่วงในนรกได้นะฮะ ซึ่งบอกเลยครับผมว่าของแต่ละอย่างนี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นชุดพร้อมของพร้อมเดี๋ยวผมกลับไปเตรียมตัวที่บ้านแป๊บหนึ่ง ถึงเวลาแล้วครับผมที่เราจะเข้า hard mode กันแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สร้างทางก่อน ใช่ครับผมถ้าเราไม่มีทางเราก็สู้บอสตัวนี้ไม่ได้นะ
We interrupt this program to bring you
เอาละครับนี่เป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์นะครับมาดูซิว่าเขาสามคนจะทำได้หรือไม่ไม่ไม่
หน้าพร้อมใจ มาแล้วมาแล้ว
ชิบหายละ
เดี๋ยว
โดนอะไรก็ไม่รู้แล้วตายเลยวะ
ถ้าพูดตามตรงฮะบอสวอลเฟสนี่ค่อนข้างจะสู้ง่ายเลยทีเดียว
มา ไอ้แม่งอย่างเร็วเลยแล้วกูตายตอนจบ แป๊บนึง
มีอ่ะกูบอก
ตอนนี้การเดินทางในครึ่งช่วงแรกก็ได้ผ่านไปแล้วนะฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดการเดินทางในครึ่งหลัง
ลองลองให้ยศคนอื่นที่สามารถช่วยบอทได้ดูพี่แล้วก็
วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม